รวมรถมือ 2 JK มานำเสนอรถเก๋งมือ 2 สายประหยัด คันเล็กกระทัดรัดคล่องตัวกับรถ Nissan March เกียร์ธรรมดาปี 2018 นะคะ เครื่องดีค่ะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลสีดำนะคะ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้ช่วงล่างแน่นหนึบเกาะถนนดีไม่มีเสียงดังรบกวน เกียร์ธรรมดาดูแลง่ายไม่จุกจิกเข้าง่ายเข้าครบปกติทุกเกียร์เลยค่ะ เป็นเก๋ง 5 ประตูด้วยนะคะ คันเล็กๆค่ะทุกท่านหาที่จอดง่ายนะคะ ขับดีสีสันสวยเงางามตลอดทั้งคันเลยค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับนะคะ ภายในนั่งสบายทุกท่าน ถึงคันจะเล็กนะคะ แต่ไม่คับแคบนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุน วิทยุจอ2ดิน มีจอสัมผัสค่ะ เพิ่งติดมาใหม่นะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่านล้อแม็กสวยด้วยนะคะ แอร์เย็นค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 56,000 โลเท่านั้น ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ราคาคันนี้ 109,000 บาทค่ะ รถพร้อมขับ สภาพพร้อมใช้ สวยใส สไตล์ Nissan March พิกัดดูรถที่บางกรวยจังหวัดนนทบุรี เน้นโทรคุยก่อนนะคะ อัปเดตสถานะของรถกันก่อนค่ะ ก่อนออกเดินทาง ไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลาค่ะ แอดแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ